เธออีกแล้ว
ฉันขอเตือนการที่นายทำอะไรอย่างประมาทมันจะเป็นภัยต่อโลก
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าการช่วยเพื่อนของฉันมันไม่ดียังไง
นายเป็นศัตรูของผู้ต่อสู้ ฉันจะไม่แชร์ข้อมูลให้กับนาย
เธอเป็นไรของเธอเนี่ย โซนิกไม่เคยเป็นภัยต่อใคร เขาก็แค่จะพยายามจะช่วยโคโค่ตามหารักแท้ที่หายไปเท่านั้นเอง
ความรัก คือการเต็มใจที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขของคนที่รัก ไม่ พวกคุณทั้งสองต่างโง่เขลาเกินไปที่จะได้รับความช่วยเหลือ
ใครเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรอะ
นอกจากความเจ็บปวด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะไปตามล่า Chaos Emerald สีเหลืองที่ผมเคยพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วอะนะ แล้ววันนี้ผมก็ได้แล้วนั่นเองครับผม โซนิกได้มาแล้วครับท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ ไปนู้นต่อเหรอ มี9อัน
You are not ready.
ครับ มันยังไม่ปลดล็อกนะ เพราะว่าMemory เอมี่ไอพวกเอมี่ไอเอมี่โทเค็นอ่ะมันยังได้ไม่ครบนะครับ เราจะต้องไปตามหาเพิ่ม โซนิก โอ้ตรงนี้เราคุยกับเอมี่ได้นั่นเองครับผม เรากดดูกันดีกว่า
ที่นี่มีความสวยงามมาก และที่นี่ก็มีความเงียบเหงาเช่นกัน พื้นดินรู้สึกเศร้าและว่างเปล่า
ใช่ ฉันมีความรู้สึกเหมือนกัน และฉันคิดว่ามันเชื่อมโยงกับซากปรักหักพังและหุ่นยนต์แปลกๆนั่น และสิ่งอื่นที่เราพบเจอ แต่ถ้าคิดในแง่ดี ฉันมีพื้นที่มากมายให้วิ่งเล่นเลยแหละ
และนายไม่มีทางรู้ว่านายจะค้นพบเส้นทางใหม่กี่เส้นทาง
ใช่ และฉันจะพยายามไม่สนุกกับมันมากในขณะที่ฉันกำลังช่วยเธออยู่
ไม่ครบเลย โอ้ ได้เหรียญละ มี quest ให้ทำอีกละ เปิด map กันดีกว่า ปึ๊บ เฮ้ย เกือบเลย โอเค เปิด map แล้ว แล้วไงต่อเนี่ย โอเคครับ เราเปิด map แล้วนะครับ แต่ถามจริงทำไมเราไม่เคยเปิด map วะ ขอดูแป๊บหนึ่ง เราไม่เคยเปิด map เลยเหรอ โอ้พระเจ้า เราต้องไปเปิด map นะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนเลยเวลาเราเดินทางไปนู่นไปนี่นะ อันนี้ผมพูดจริงนะ ผมหลงทางสุดๆ โอ้หวัดดีเพื่อน เราเจอกันอีกแล้วนะ แต่เรา homing attack ได้อย่างเดียว ฉันนายก็จะตายอย่างไวเลย ไหนๆก็ไหนๆละ เหมือนเกมจะให้เราปลดล็อก skill นะครับ ตอนนี้เรามี2 option ให้เลือกก็คือ Air Trick เป็นการกด skill move กลางอากาศ ซึ่งเราจะได้แต้มเพื่อได้ skill point มาอัปเกรดพวกนี้เพิ่มนะครับแบบพวกปลดล็อกพวกนี้ แต่ถ้าเราอยากใช้ในการขอบต่อสู้เนี่ย เราก็อาจจะเลือก Sonic Boom แต่แล้วแต่คนจะชอบนะ ผมขอเลือก Sonic Boom แล้วกัน เพราะว่ามันใช้ในการต่อสู้อะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวลองกลับตรงนี้ดิ อยู่ไหนเมื่อกี้ นี่ไง เฮ้ย โหหลบไม่ทัน ก็ใช้ได้นะ ผมว่ามันไม่ได้แย่ โอ้เชิด อันนี้ให้เราใส่รูปแน่ๆเลย รีบเลย เฮ้ย ไอสีม่วงอีกแล้วอ่ะ คืออะไรวะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะว่ามันคืออะไรเนาะ จะลงเมื่อไหร่นะ อ้าว โอ้ อ้าว ปัตเตอร์ชิด ให้ผมได้พักหายใจก่อนสิพี่ แล้วผมจะขึ้นยังไงอะพี่ ขึ้นยังไงก่อน
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเอมี่
พวกเขาบอกว่าฟาร์มที่พวกเขาดูแลประจำการอยู่ที่ด้านไกลของสนาม แต่นี่มันสนาม
ฉันไม่เห็นการทำฟาร์มเลยนะ
บางทีเทคนิคใหม่ของนายอาจจะช่วยทำความสะอาดทุ่งหญ้าพวกนี้ได้
ภารกิจอีกแล้ว พระเจ้านี่มันอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าให้เราเคลียร์ทุ่งหญ้านะ โอเคเริ่มกันเลย ใส่ลูก โอ้เชิตงานเข้าแล้ว เดี๋ยว อะไรอะตัวอะไรอะต่อเฮ้ยมันจะชนผม เราใส่รูปแบบนี้ดีกว่าดูซิว่ามันจะเท่แค่ไหน สวยเราได้ ใส่รูปเวอร์ชันในนี่นะเอ๊ะหมายถึง boost เวอร์ชันไม่จำกัด เราลองทำแบบนี้ดีกว่าเพื่ออาจจะได้แต่ ตูกแมวเหมียวเว้ย โอเคได้มัน1,060ละ อ๋อเกือบชน อีกนิดเดียว โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว คน โอเค โอ้ เฉียดฉิวมาแล้ว Chaos Emerald อันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ เอ้ เอ้ โซนิกได้มาแล้ว
ทั้งหมดนี่เคยเป็นฟาร์มมาก่อน ใช่ไหม
ใช่ พวกเขาทำให้ดูเหมือนว่ามันอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้
ฉันหมายถึง มันมีแต่หญ้า
ใช่แต่ฉันเคยเห็นการฟื้นฟูแบบนี้ในพื้นที่ที่ดร.เอ็กแมนได้ทำความเสียหาย มีบางอย่างทำลายดินแดนแห่งนี้ แล้วมันแทบจะไม่ได้เริ่มฟื้นตัวเลย
ฉะนั้นเราต้องแน่ใจว่ามีเวลาอีกมากมายในการฟื้นฟู
ใช่
จับตาดูแม่นแคระด้วยล่ะ ฉันต้องการทราบข่าวอย่างต่อเนื่อง
รับทราบ
และพยายามหาทางพาฉันออกไปจากที่นี่ด้วย
ฉันกำลังประเมินตัวเลือกที่ปลอดภัยที่ดีที่สุด
ทำดีต่อไปเรื่อยๆนะเซช
ขอบคุณค่ะ ด็อกเตอร์
โอเค ไปเอา Chaos Emerald กัน อะไรวะน่ะ โอ้ สวัสดีคุณตึก นี่มันตั้งแต่ part แรกไม่ใช่เหรอ แล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วได้ไงเนี่ย โอ้โอ มันยิงจรวดมาอีกแล้ว โซนิกเสร็จครู เดี๋ยวเจอท่าใหม่แน่นอน นี่ไง โอ้โอ โอเค ปา โอ้เชี่ย ไปไหนวะ โอ้มันยิงจรวดอีกละไม่ต้องห่วงครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนได้ไงอ่ะผมโดนอะไรเมื่อกี้อ่ะเนี่ยกระโดดขึ้นไปปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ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  เรียบร้อย โอเค โอเคครับเราขึ้นไปข้างบน โอเค ขึ้นราง เฮ้ยเดี๋ยวผมพลาดได้ไงนะผมเล่นเกมโซนิกมาผมต้อง ห้ามพลาด แพลตฟอร์มแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกโอเคเราสลับทางนี้ดีกว่า เพราะผมคิดว่าน่าจะเร็วสุดนะ โอเคขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้แล้วก็ปึ๊บ โอ้ชิตโคตรเยอะเลยว่ะเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีจ้า ปื้มตายไปดิ กระโดด ป่าดิครับน้องๆเดี๋ยวเจอ skill ใหม่บวกกับ skill เดิมแล้วก็ โคตรรัว เรามาถึง Chaos Emerald แล้วอ้าวเหรียญม่วงอีกแล้วอ่ะเก็บเหรียญม่วงดิ ผมว่าเรามีโอกาสได้เจอเหรียญม่วงแน่ๆเลย ไม่หมายถึงว่าแบบมีโอกาสที่แบบเราต้องใช้พวกนี้แน่ๆเลยแต่ผมไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรสักทีนะ ยังไม่รู้เลยเนี่ยเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย เล่นมาถึง part ที่3ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไร อันที่6ใช่ไหม ฮะ อันที่6นั่นแหละถูกแล้ว โซนิกได้มาแล้ว
ฉันกำลังขยายขอบเขตการควบคุมของฉัน แต่ฉันยังสามารถสั่งการวัตถุโบราณได้ครั้งละไม่กี่ชิ้นเท่านั้น
น่ายกย่อง แล้วการหาทางออกไปจากมิติดิจิตอลนี้ล่ะ
ฉันได้จำลองเหตุการณ์ 1,750,000 ครั้ง ไม่มีเหตุการณ์ใดที่จะนำคุณออกจากไซเบอร์สเปซได้อย่างปลอดภัย
ฉันขอปฏิเสธไปหาทางที่มันดีกว่านี้นั่นคือหน้าที่อันดับหนึ่งของเธอ
แต่หน้าที่ของฉันมีหน้าที่ต้องปกป้องคุณ
มี3อันเหรอ มันขาดอีก3ว่ะ งั้นเราใช้ตรงนี้ก็ได้ มันใช้เวลานาน โคตรเหลี่ยมอะเหลี่ยมเตอะเลย มันจะได้ไม่ต้องออกไปหาไกลไงเพราะผมว่าสแปมได้ไงได้ขาดนิดหน่อยเองอะ
อย่าไปไกลเกินนะ
บางทีเราควรปล่อยให้พวกเขาไปตามเส้นทางของตัวเอง
เราต้องเห็นเขาผ่านตรงนี้ให้ได้
พวกเรายังหาเทลส์ไม่เจอเลย และเราก็ยังทะเลาะกับเด็กๆ และออกนอกเส้นทางตลอดทางเนี่ยนะ
นี่นายจะบอกว่านายจะทิ้งคนไว้ข้างหลังอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ แต่ฉันก็เป็นห่วงเธอเหมือนกัน เธอจะไม่สามารถช่วยใครได้เลยถ้าเธอยังติดอยู่นี่
เอาละ รีบเร่งมือและมาช่วยฉัน พวกเราจะได้ตามหาเทลส์กันต่อ
ฟังดูเรียบง่ายดี
วิ่งผ่านมาโอเค พอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นผมขอ ตามหา Cyberspace หน่อยพอดีผมอยากเล่น Cyberspace มากเลยอะ เฮ้ยนั่นไง Cyberspace แล้วเราจะ ไปได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ อ้าวเราจะไปได้ยังไงก่อน มันให้ทำอะไรเนี่ย โอเค เหมือนน่าจะเป็น puzzle อีกแล้วแหละทำอะไรวะเนี่ย ฮะ งงว่ะ โอเค เราก็ทำแบบนี้แล้วก็กดสวิตช์ อ่าฮะ แต่ก็ไปไม่ได้อยู่ดีฮัลโหล โอ้ยังมี puzzle ตรงนี้อีกเหรองั้นก็ชิลดิ แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ โอ้เยี่ยมมันอีกฝั่งหนึ่งนี่หว่าแล้วกูจะไปยังไงนะ งั้นไปหาเอมี่กันดีกว่า เฮ้ยได้ โอเคเราถึงละ เอาเราไม่ต้องใช้ Proto Gear เหรอฮัลโหล ฮัลโหลเราไม่ต้องใช้เหรอเอาเราเข้าไปได้เลย โอ้เยี่ยมสวยงามดิ <laughs> ว้าว ด่านใหม่ของจริงอันนี้ผมไม่โม้ โอเคไม่ต้องบอกผมเมื่อกี้เกม โอเคไม่ต้องสอนผม ผมเล่นเป็นละเมื่อกี้เกมมันสอนผมไปเมื่อกี้เองฉะนั้นไม่ต้องสอนผมซะ ว้าวเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ เฮ้ยด่านนี้โคตรเจ๋งว่ะ เดี๋ยวนะโอ้ยมันควบคุมยากเดี๋ยว โซนิคควบคุมยากว่ะ เวลาอยู่บนเนี่ยเวลามัน turn เวลามันเลี้ยวมันเลี้ยวโคตรแปลกอ่ะเราทำแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคุ้นมากเลยอันเนี้ย โอเคเก็บ อ้าวกดไม่ติด บางทีก็กดไม่ติดอะนะ โอเคเราได้เหรียญแดงปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อ เฮ้ยตกอีกแล้ว โซนิก สวย โว้ เฮ้ยมีรถด้วยว่ะรถ Yes rank S โซนิกกลับมาจาก cyberspace แล้วเป้าหมายของเราก็คือกลับไปคุยกับเอมี่อีกครั้งหนึ่ง โอเคผมมีความสุขแล้วได้เล่น cyberspace คุณได้กุญแจมา3อัน ว้าว หยุด acting กันแล้วโด รีบไปหาเอมี่แล้วจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุดกันดีกว่า เหมือนที่โซนิกพูดอะ
อย่า มันอันตรายเกินไป
เฮ้ยเป็นแฟนกันเหรอ เฮ้ยเชี่ยโคตรตึง ไอ้นี่มันหน้าเหมือน Chaos จาก Sonic Adventure 1เลยว่ะ แต่ผมไม่เคยเล่น Sonic Adventure นะ โอ้เยี่ยม เอมี่ยังเหมือนเดิม
พวกเขาอยู่ด้วยกัน จนถึงตอนจบ
พวกเขาอยู่ด้วยกันแล้ว เธออยู่นี่ก่อน ฉันจะต้องรีบมุ่งหน้าต่อ
โอ้ shit โคตร dark
ไง เธอยังคิดถึงเรื่องโคโค่อยู่เหรอ
ใช่ และอีกมากมาย ฉันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันรู้ว่าฉันเห็นอะไร รักที่อยู่เหนือกาลเวลา ฉันเชื่อในพลังนั้น หลังจากจบเรื่องนี้แล้ว ฉันอยากจะแบ่งปันความรักนั้นให้โลกรู้ แม้ว่ามันอาจจะพรากเราจากกันไกล
ฉันรู้ว่าเธอจะทำได้ดีมาก ฉันอยากฟังเรื่องนี้ทั้งหมดหลังจากเธอกลับมา